นักมวยชกแล้วถอดนวมก็จับมาคืนเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับเวลาเรามีน้อยแค่เที่ยงคืนนะครับ ถอดนวมก็จับมาคืนได้เลยนะเราจะได้เบิกไปใส่ไปใช้กันอีกครับ ยกที่หนึ่งครับ แดง เปรมชัยน้ำเงินธัญธร ยกแรกมวยใหญ่ๆฮะ ยังเหลือคู่มวยดีๆอีกหลายคู่ครับวันนี้ครับนี่เพียงคู่ที่7เองนะครับ อ้าวอ้าปากสู้นะมีหลายอย่างอ้าปากไม่ไหวกับอ้าปากสู้นะครับ แต่แกก็สู้เหลือเกินนะ ยกนี้ยกที่หนึ่งนะ หมดยกที่หนึ่ง พี่เลี้ยงลองครับ
เงิน เงิน เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
2-2แดงต่อ
ยกที่สองครับยกที่สองครับ อ๋อสัญชัยเกียรติของด่านมาหรือเปล่าครับไม่มาต้องตัดออกนะสัญชัยนะ
หาที่นอนนะพี่ สองให้สวย
ขอเวลาเดี๋ยว ถอดออกเลยถอดออกเลยมีอะไรถอดออกได้ถอดออกเลย
สองให้สวยพี่สองให้สวย
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวกับการยุติการชกเลยนะครับ ดูแล้วว่า ทางด้านมุมน้ำเงินนะไม่อยู่ในสภาพที่จะพร้อมชกต่อดีแล้วพี่เลี้ยงก็โอเคแล้ว แดงชนะน็อกนะครับขอบคุณทั้งสองฝ่ายครับแดงแล้วก็น้ำเงินนะครับ แดงกับผู้ชนะนะ ชนะน็อก